คลิปอาจถ่ายนิดเดียวนะครับ เพราะพื้นที่มันน้อย มีไอ้นี่ด้วย กำลัง ครับ เลิกเรียกสินะสักที อันมีเสียงอะไรก็ไม่รู้นะ เพราะมีเด็กน้อยดังอยู่ข้างๆด้วย เมียว โอเค คืออันนี้เขาเริ่มระบบใหม่นะคะ มันจะมีบ้านเกิดให้ เอาไอ้นี่อะ เดี๋ยวภารกิจของผมในวันนี้ก็ เดี๋ยว ต้องเซฟบ้านก่อนนะ เออ มันมีโลกอยู่ตรงนี้เหรอ โอเค เดี๋ยวผมจะทำฟาร์มให้ได้อย่างน้อยสัก แบบ ให้ได้ผลไม้ 2-3 ต้นให้ได้ข้าวโพดสัก 4-5 ต้นก่อนแล้วกัน แล้วจะปิดคลิป โอเค ไม่นานมากหรอก หรือถ้าเกิดใครเห็นว่าคลิปมันตัดไปก็แปลว่าพื้นที่มันเต็มมันเลยอัดไม่ได้ต่อครับ โอเค เก็บแป๊บ โอเค ได้เวลาทำจอบ เออ ลืมไปต้องทำไอ้นั่นก่อน หรือว่าข้าวโพดมันทำได้ตัวเองเหรอ ตรงนี้เป็นสีแดง โอ้ ทำได้ตัวเองเลย ผมข้าวโพดที่ห้า ได้สี่อัน ยากขนาดนี้นาย โอเค เดี๋ยวต้องหาของ เกม โอ้ยเหมียว คลิปนี้จะลงเร็วๆนี้นะครับ สำหรับ mini world EP 1 เดี๋ยวจะต่อเป็นซีซั่นเรื่อยๆครับ หนึ่ง สอง สาม อันนี้คาดเดาว่าอาจจะแบบว่ายังไงเดี๋ยว ยังไม่ได้ไปอะไรมากครับ แถวนี้หมาจิ้งจอกเยอะมากเลย เก็บ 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 เยี่ยม สวย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ มีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวทำฟาร์มก่อน ทำฟาร์มแล้วก็จบเลยครับ ทำฟาร์มสักแป๊บนึง เดี๋ยวค่อยเจอกันใน EP 2 รีบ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 ทำฟาร์มไว้ข้างบ้านเลยแล้วกัน อย่าค้างครับพี่น้อง โอเค ฟาร์ม แล้วผมเพิ่งนึกได้ต้อง ตรงนี้ไม่มีตอนกลางคืนด้วย อาจมีเสียงคนรบกวนหน่อยนะครับ เพราะว่า นายก็ไม่รู้เหมือนกันย่า เพราะตอนนี้ผมอยู่บ้านย่า ถ้าเกิดอยู่บ้านตัวเองมันไม่มี Wi-Fi ครับ ต้นสน ไม่ ขอเคลียร์หญ้าก่อนแล้วจะตัดคลิปไปเลย โอเค คลิปนี้ก็ไม่ได้ยาวอะไรมาก ผมแค่ทำเล่นๆ มีคนขอมาเยอะ เกมมันค้างด้วยบางทีอ่ะ อุ้ย ทำไมอยู่ดีกลายเป็นสีเขียว เดี๋ยวจะเป็นหนึ่งเกมแรก เลี่ยงวะ อ๋อ มันวางได้ก็ลืมไป มันช่างมันวางตรงนั้นแหละ โอเค งั้นก็คือถอนหญ้า ถอนราก ถอนโคนให้หมด หมดบ้านนี่แหละ เคลียร์ก่อน เคลียร์เสร็จแล้วก็นะ ใช้วิถีจรชาวไร่ เหนียว โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ